สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนมาตลาดพี่น้องเมื่อนี้ มาธุระนิดหน่อย กลับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักเจ้าค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้สิกลับได้ เบิ่งสภาพพอน้องเดือนพี่น้อง <laughs> ได้ยังแน่แหละ ได้หมักถั่วได้มุ้งพี่น้องมุ้งแม่ทำแม่แล้วกัน หมักมังกรมังกรกะ
มากินเด้อ
มังกรกับมาหามาซื้อเมื่อนี้มังกรขาดตลาดเหลือแต่มังกรเหี่ยวพี่น้องเอ้ย
แกะเบิ่งพี่น้อง
หน่วยน้อยๆเหี่ยวๆเสื้อหน่วยมันก่อน แต่ว่าในทางในน่ะงามพี่น้องเอ้ย แต่หน่วยน้อยเหี่ยว มังกรขาดตลาดพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่อยากกินหมากมังกร บ่หวาน หวานอยู่ โอ้ยพี่น้อง เฮ็ดจังไดบัดนี้ กลับเข้าไปเลาะอีกบ่
ฮะ
กลับเข้าไปเลาะอีกบ่
ก็เสียเงินนะ
บ่น้องเดือนว่าบ่เลาะอีกซะเลาะอีกเสียเงิน โอ้ยพี่น้องได้สิกลับได้คะแนนนี่ ดีนะบ่น้องมาด่ามานำตอนแรกก็เจอน้องมาด่ามานำ กลับเข้าไปเสียเงินดีกว่าเทื่อหนึ่ง ลืม สิไปซื้อเสื้อคลุมไปเถอะแม่ แม่อยากได้เสื้อคลุม เสื้อคลุมขาดเอา <laughs> เสื้อมากระดิ่งปะ เลาะตลาดพี่น้องเอ้ย โอ้ เมื่อยน้ำพ้นตก อยากกลับก็กลับบ่ได้พี่น้อง เลาะกลับไปกลับมาเสียเงินอยู่นี่ล่ะ มาทางนี้ก็สิเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะโซนทางนี้ก็ เสื้อผ้าก็มีหลายแบบพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีแต่เงินซื้อโอ้ย เสื้อผ้าเด็กน้อยเป็นตาแพงเลยเด้อพี่น้อง อยากมีเงินหลายๆเด้ ซื้อมาให้น้องเดือนกับน้องมาดา ป๊าด น้ำท่วมตลาดพี่น้อง น้ำท่วมตลาด ป๊าดโธ่ มาตลาดในช่วงฝนตกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยังบ่ได้กลับพี่น้อง ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดพี่น้องแนวนี้ ซื้อชุดกันฝนใส่ลุยเมือบ่ หรือแนวเลอ สงสัยยังได้แข่งฝนเมืออยู่พี่น้อง คันแนวนี้ จ้องก็บ่ได้ถือมา สิได้แข่งฝนกลับแล้วพี่น้องเอ้ย คันแนวนี้ ฝนยังบ่ห่วยเลย พิลึกว่าฝนตกเนาะพี่น้อง ตกดีตกคักแท้ๆ เพิ่นว่าเดือน 9 ฝนตก 9 มื้อ 9 คืน เพิ่นว่า เดือนนี้ก็เดือน 10 10 มื้อ 10 คืนตายเลยเนาะพี่น้อง ไปทางใดบ่ได้ เฮ็ดแนวใดอันนี้พี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็กำลังซ่อมแซมตลาดใหม่พี่น้องเอ้ย โซนทางนี้ก็สิเป็นตลาดแลงบ่ หรือว่าตลาดหยังเนาะ ก็ถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งหนทางดูพี่น้อง ว่าเฮ้ย ถอย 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 ลงแต่รถจูงเอา พี่น้อง ทางนั้นกับพี่น้องซอยกันดึง มาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ผู้ไปตามคันนาผู้ โค้งผู้
เอาเลย
พี่น้อง หนทาง หนทางโคตรโหด ป๊าด รถใหญ่คาเลยนี่ เป็นบวก จะเป็นบวกควายพี่น้องเอ้ย สังเกตเขาเที่ยว เขาเที่ยวแคมทางพี่น้อง หนทางกับคลองน่ะส่ำกันเลย ดูพี่น้อง รถเขาเจ้าคา รถไฟมาก็คา ตายแล้วคันหนึ่ง คันนั้นตาย คันนี้คา พ่อน้องเดือนผู้ โค้งคันนา อี หนทาง คือเป็นจั่งซี้ คันน่ะมา พะลาด พะลาดพี่น้อง พะลาดตกใจ เอาไปซอยเขาแล้ว แล้วเขาไปวิทย์เลยเด้ พ่อน้องเดือนว่าสิไปซอยซะ ไปวิทย์แล้วคันน่ะตาย คันน่ะ คันน่ะตายเกเรเลยเอ้ย อ้าวโธ่ คันนี้มา เอ้า เอ้า ป๊า คันน่ะตายเกเร
ถ้าเบิ่งบ่
วิทย์แล้วคันนี้พี่น้องเอ้ย กุมดึงจนว่า ผัวกับเมียจนสิหนวนกัน ย้อนหนทางเปื้อน <laughs> อย่าตีนถีบรถเราหึน
อันนี้อันใด
เออ รถเราบ่ขึ้น เมียดึงตีนหน้าผัว ยังหมูว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ยังบ่ขึ้น ปลาขาวจนหมุ่นเบิดแคม
เจ้านั่นถ่ายคลิปเซย
อ้าว คันนี้มาพี่น้อง
เบิ่ง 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 เอา
<laughs>
เบิ่ง
เอา
ไปได้
เอา เอา
เอา
เอา บ่รอดคันนี้ โอ้ เก่งเชย ลาวรอด
เก่ง
แล้วคือเก่งแท้วะ เอา สองคันนี่
ลุ้นพี่น้อง
พูนไปคันหน้าพูน อ้าว เราบ่ฟังเขาอีก
เขาบอกเลยได้พี่น้อง เขาเตือนเลยได้เนาะ
เขาเตือนเลยนะฮะ เอ้า เอ้า คันนี้ อาด ป๊าด เราใจแท้วะ สุดยอด เออ คันนี้เราคอยมา รถคันน่ะ มันลงตะลุกข้างนั้น มันก็เลยคา เราใส่เกิบบูทได้ละพร้อม โอ้ย เกือบเหี่ยพี่น้อง ลบไปเกือบ หนทางโคตรโหดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ด่าน เจอด่านอีกแล้ว เจอชิลุยแล้วติเฮ้ย
ไปอีกก็ได้เนาะ
อือ
อุ้ย
บิดเฮ้ย อ้า ตาย
รถมาคือไปบ่ได้คือรถเขา
รถตาย <laughs> ป๊าดพี่น้อง สังเกตหนทาง อ้าว ตายอันนี้พอน้องเดือน <laughs> สังเกตหนทางพี่น้อง มันสิไปได้จังใดเนาะพี่น้องคะแนนนี่ โอ้ย
โอ้
มันเกินไปละมั้งหนทางนี่ มามื้อนี้ช่วยขนาดพี่น้องเอ้ย
โดนจุ่มลงบนเช็ดพี่น้อง หลุดฮะ
รถเฮาบ่แม่นรถไทยคือรถเขาเจ้า เหมือนจักรไทย จักรจีน ตายอหลีพอน้องเดือน
ตายดีเลยเยอะบ่
เซตพี่น้องเอ้ย รถก็ยืมรถพ่อใหญ่มาก็มันรถห้าละตายแต่ขามา อันรถพ่อใหญ่
เช็คก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นรถเจ้าของพี่น้องเอ้ย พากันจูงรถบัดนี้
บ่ได้ท่วมในตลาดพี่น้องท่วมหนทางค่ะ น้ำพุ่นล่ะ น้ำเขาใช่มันวะ
ปาดโตหัวเทียนบ่จักเลยหัวเทียนบ่จัก พี่น้อง รถนอก เสร็จนั่นแหละบัดนี้ได้สิเมื่อได้ บ่ว่าติสิจูง ไกลขนาดได้พี่น้องไว้จูงนี่3 ทุ่มจักฮอดเฮือนหรือบ่
เอาเลย
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยหยิบหยิบหยิบอยู่
เอารถบาท
ฝนก็ตกหยิบหยิบ ทางก็เปื้อน รถกันนอกเอ้า ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว เฮาสิเมื่อเนี่ยได้เฮ้ยปะนี้
ไฟมันสิเบิดนี่ติ โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ยบาด
ไปถ่วงรถเขาตาย รถเฮาตายเขาเลาะ รถคันนั้นก็แปลงบ่ทันได้เด้อ คันนั้นก็
ฮะ
คันนั้นก็แปลงบ่ทันได้
ตายกันบ่ ตายสองคันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<laughs> หรือสิกลัวหัน โอ้ พี่น้อง โอ้ย หนทางพี่น้องเอ้ย จนค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย ตะเว็นสิตกดินละ หากะซ่อมรถได้พี่น้อง พ่อน้องเดือนกุมเฮ็ดจนเหื่อไหลไคลย้อย เปียกบ่ลูกแมวตกน้ำพี่น้อง พ่อน้องเดือนก็ได้
หนาวพี่น้องเอ้ย
ต้องหยอบอยู่
อุ้ย
พี่น้อง ฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ เข้ามาเบิ่งมาติดตาม เพิ่มยอดวิวให้แม่น้องเดือนหลายๆ แหน่เด้อ พอได้เก็บเงินซื้อรถพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ